โอเคก็สวัสดีครับ
Surprise, motherfucker.
ที ซีจี grammy กันอีกแล้ววันนี้มาเป็น Dragon Zwei ครับ เติมของใหม่แล้วก็ Dungeon Omni Lord เติมของใหม่แล้วเหมือนกัน ซึ่ง
ใช่ครับ
Omni Lord ก็จะเก่งมากยิ่งขึ้นนะครับ เยอะเลยแหละ
ใช่ครับ
เฮ้ยไม่ใช่ครับใช่ครับอะไร โอเค จอกอ่ะ ไม่ใส่ sleeve คุณมาการ์ดเหรอ
ผมไม่ได้มาครับ ผมจับฟอย
อีกแล้วมุกเดิม
โอ้ยฟอยมันมีที่ไหนล่ะเด็กนี้ไม่มีไม่รู้
ก็วันนี้ก็มาเปลี่ยน playmat กันบ้างนะครับ มาเล่นแบบ back to basic กลับมา playmat ธรรมดาบ้าง แบบบางคนคิดถึงวันวานไง เราก็จะมาลองเล่นแบบนี้
โอ้มือเฮียอะไรเนี่ย
สบายตาดีไหมครับแบบนี้ โอเค ชนะเริ่ม ลืมนี่มีทอยเต่ามีทอยเต่า
เอ้ยถ่ายต่อเฉย
คุณได้เริ่มเอาไม่ชาร์จเกตเหรอ
เอากูลืมกูลืมชาร์จเกตมึงอ่ะ มึงก็ไม่ชาร์จ
อ้าวกูไม่ชาร์จ
มึง open the fact ดี
Raise the flag Dragon's Eye พลังชีวิตเริ่มต้นที่ยี่สิบหน่วย
Dungeon World ครับ เข้า turn เป็นชาร์จจั่ว
ส่วนคลิป deck list เดี๋ยวผมก็จะลงตามให้นะ แต่ว่าไม่ไม่แน่ใจว่าคลิป
อุ้ย
deck list ก็จะลงก่อนหรือว่าเป็นคลิปนี้ลงก่อน ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เดี๋ยวก็จะลงให้พร้อมกันหมด ไม่ใช่พร้อมกันจะทยอยลงให้หมดนะ
ล้อภาษาราชันเขา เปิดห้าใบ
เลือก Omni Lord สองใบใช่ไหม
Omni Lord สองใบขึ้นมือ แล้ว Omni Lord อีกสามใบลง
ที่เหลือ ลง drop
drop แล้วการ์ดที่ไม่ใช่ Omni Lord เนี่ยกลับใต้กอง
มันบอกด้วยความสามารถนี้ไม่เกินสามใบลง drop
ก็ใช่ไงก็คือถ้าไม่ใช่
อ๋อโอเค
Omni Lord ก็กลับใต้กอง
ถ้าไม่ใช่ Omni Lord ก็กลับใต้กล่อง เย้ย ไอ้เหี้ยใบ search ฟรีสองใบไม่ก็ขี้โกงไปเนี่ย มันเป็นหัวอะไรหัว
อ่ะลง drop
triple rare ไหมมันไม่มีบอก
บอกดิ
หัว rare
นี่นะ
แต่ buddy พวกใบเก่งๆบางทีก็เป็นหัว rare นี่แหละ
ได้ครับพี่น้อง เฮ้ย
มาดีครับ
ไม่ค่อยดีนะมึง
เย้ย เดี๋ยวก็เริ่ม ก็จบกันไปแล้วนะครับกับช่วงภาคเอส เอสอะไรล่ะภาค X เป็นบล็อกสุดท้ายที่โผล่มาแล้วนะ จากนี้ไปก็จะเริ่มยุคสู่ยุคใหม่แล้ว New Gen จะเป็นลูกรุ่นกาโอนะครับ ก็ทุกคนจะอยากเล่น deck อะไร เม้นได้นะ ส่วนตัวผมอยากเล่น Max Dragon กับ Genesis Dragon รู้สึกว่ามันเท่ดี ผมเป็นคนชอบมังกรที่มัน่เท่
มันเท
แล้วก็ตัวละครที่มันเท่ๆนะครับ
ทำอะไรดีวะ
โอ้โห คนลำไม่ โอ้โห
อ่ะ
สองนาทีครึ่งแล้วนะครับ คุณยังไม่จบตาแรกเหรอ
ใจเย็นครับ คิดอยู่อย่างจริง มิสเดีย
มีโซได้ใบเดียว
ได้ได้ไปเดียวมันไม่มีไปเดียว อ่ะไล่ชุดเกาะจอมมาร
เย้ย
so attack phase สองขีด ผ่าน
ดอครับ
ไม่มีอะไรแล้ว
ดอดอ ดอ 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 อืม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  ชาร์จหนึ่งดอ เดสทักเตอร์ ลงมา จ่ายสองจั่วสอง โอ้โห
ร้องร้องไห้
fuck ทำอะไรไม่ได้เลยอะ ทำอะไรไม่ได้เลยอะ จบพื้นที่ตรงนี้กันเหรอ จะจบที่อยู่ตรงนี้งั้นเหรอ
อาซีดากา
ไม่นะ มี penetrate ใช่ไหม
มีมี
ผ่าน เออมันทำอะไรไม่ได้เลย
<laughs> ผมได้เวลาบุกแล้วนะทุกคนเข้าเทิร์นจั่ว
มันทำอะไรไม่ได้เลย
ชาร์จจั่ว เอ้ยเฮียชาร์จดีวะ
fuck มันตีมันก็มีเบิ้ลแท็กอีกเมื่อ
ชาร์จ จั่ว
ถ้าก็มันตีสามรอบ
เฮ้ย เห็นชิน จ่ายหนึ่งเกตแปลงร่าง
นะนี่มุกุโร
ราชันเงาผู้ไม่หวั่นไหวมุคุโร มุมุคุโร
เย้
attack phase ลงออมนิลอร์ดจ่ายคอร์สแต่ว่าไซส์เป็นศูนย์
กลายเป็นไซส์สูงเนาะ
ว้าว
มาเถอะครับ ผมไม่หวั่นเกรงอยู่แล้ว
เย้ย
Right here right now Battle Phase ยังครับ
อ่ะ attack phase
อ่า
เอามิเซเรียมูฟก่อนทีนี้เทค จ่ายหนึ่งเกตครับ อ๋อไม่ได้นี่หว่า เดี๋ยวนะคอตัวที่เลยดิ
เบิ้ลแท็กใช่ไหมโมคุโร่
มุคุโรเบิล
เจ็บหนัก
เจ็บตูด บอกเลย
สองคีอันนี้ drop ต้องมีแปดใบใช่ไหม
ใช่ต้องมีแปดถึงจะได้เบิลแต่ว่า
ตอนนี้ drop มีสี่อ่ะ
ไม่ไม่หมายถึงแค่ออมนิลอร์ด
ไม่ drop
อ่ะจ่ายหนึ่งเกตครับ
อ๋อตอนนี้ออมนิดอทมีแค่ไม่มี
ลงจีอุนจีอุนเอาอาการไปมาสู่เขาโซ ใช่
เชี่ยสี่คี สามคี
สาม
ใจนิงเกตบวกหนึ่งคีไหม
สี่นะ ไม่จ่ายไม่จ่ายตัวนี้บอกว่าการโจมตีที่ไม่ใช่ link attack โดนยกเลิกไม่ได้ทีเนี้ยต่อจำนวนออมนิลอร์ดหรือ monster size หนึ่งบนสนามเนี่ย ไซส์มันจะลดลงหนึ่งแต่ที่นี่แม่งสูงอยู่ละทีนี้บอกว่า จะได้ power บวกสามพันและ critical อีกหนึ่งก็คือต่อออมนิลอร์ดบนสนามใช่ไหม ใบอื่นด้วยมีสองใบแม่งบวกไปสองขีน่าจะประมาณนั้นมั้งแม่งบอกต่อจำนวนเอามึงลองอ่านเด็ก ผมไม่ค่อยแน่ใจ แต่น่าจะต่อจำนวนแหละ มันน่ามันบอกว่าต่อจำนวนก็น่าจะ stack ได้ ห้าคีย์นะไหม
การโจมตีที่ไม่ใช่ link attack การนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกและต่อจำนวนออมนิลอร์ดใบอื่น หรือ monster ที่มีไซส์ดั้งเดิมเป็นหนึ่งในไซส์การนี้และการนี้ได้ power โอเคบวกสองคีย์เลย
เฮ้ย
บวกหกพันบวกสองคีย์
ห้าครี ตีไปครับห้าคียกเลิกไม่ได้ เจ็บเจ็บเหลือเกินสองคี
เชี่ย
double สองคี
เอาเอาเอา
ใจเย็นใจเย็นเหลืออะไรวะ
ทำไมมาไหลวะ ตะกี้มีสิบเอ็ด
อ่ะ
อันนี้ตีไปเลยสิบเอ็ด
อ่ะตีไปแล้วอ่ะสองคี
เหลือเก้า
สองคี
เหลือเจ็ดเหลือห้า
สองคี
อ่าเหลือห้า
อ่ะ final phase ลุกได้ปะวะ
ลุกไม่ได้ดอกไม่มีเอามีหลอด
เอาต้องมีสี่เอาในเราต้องมีสี่นะ
ไม่มีเลย
ฮะ
ผ่านไหม
พัน
เชี่ย เชี่ยดอ
บาคลั่ง
เดสทักเตอร์ โจสอง เอาซีดอก็เซอร์แวน เซอร์แวนอะไรเซอร์วาน
เซอร์วาน
ถ้าถ้าอ่านเองก็จะเป็นเซอร์แวนนะครับ
เย้เกินไป
Sexify
เกินไปแล้วคุณ
แล้วก็ยังไงดีวะ เฮ้ย
เอาวะคิดวะมีคิดละ
คอ skill บอกว่า
อืม
ลงมาเลือกไซส์สามหรือมากกว่าที่ติดมังกร
เฮ้ย
ใช่ไหมลงมาค่า
ใช่อ่ะ เอาว่ะ
ขึ้นมือ
อ่ะ
ชาร์จหนึ่ง gauge เจหนึ่งเลือดเทคนี้เมื่อตาย ทิ้งมือหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่ง search อาซีดาฮาก้าลงมาไม่เสียคอร์ส ลงอาซี ต่อการ์ดปิว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สั่นกลัว เอลกิโอเต้ไปไหนวะ
ฮะ
เอลกิโอเต้ไปไหนวะ
อ่ะนี่ดอก เสร็จแล้วก็ เคาน์เตอร์ ค่าทิ้ง จั่วสอง
อ่ะ
เทค search ดากอนได เอ้ยต้องจั่วก่อนลืมเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวสับจั่วก่อน อ่ะ จั่วก่อนเดี๋ยวลืม
อืม
อ่ะจั่วหนึ่ง search ดากอนได ฮิลไฟว์ไลฟ์ แม่งก็ยังน้อยอยู่ดี
เยอะ
แม่งชิบหาย อ่ะตัด แล้วก็คอตัวนี้ skill ขึ้นมือ ทำยังไงดีวะ อ๋อ คอตัวนี้ lifelink หนึ่ง คอตัวนี้ทับ ตัวนี้บอกว่าเมื่อตาย ชาร์จหนึ่ง gauge แค่นั้นแหละ แต่ถ้ามีไซส์สามหรือมากกว่าในสนามได้จุดตัว lifelink หนึ่ง
อืม
Finally Henshin
เหี้ย
Battle Phase
ไม่มี penetrate ป่ะ
ไม่มี
อืม
แต่ว่าห้ามจั่วท่านต่อไป
ได้อัน หนึ่ง
Battle Phase มุ้งไหม
มบครับ skill อยู่ใน soul
อืม ลบอะไร
ลบพาวลบคีย์นะ
ใช่
ไม่มี penetrate นะตัวเนี้ยไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
นี่ตูดห้าพันลบแม่งไปลบพาวลบคีย์
ตี เมื่อตีทำลาย monster ทุกใบ
อืมโซกะโซกะคือมันตีทุกใบหรือว่ามันตีแล้วทำลาย
ตีแล้วทำลาย
อ่ะตัวนี้มีโซกะตัวนี้อ่ะตัวนี้ตีมาอยู่ก็โซกะ
อืม กันไหม
ฮะ
กันไหม
ไม่กัน
ไม่กันก็ตาย
กันหมดเลย ไม่มันมีตัวกันนะ
เออเออก็ตายโซกาดนี่หว่า
อ่ะนี่
เสร็จแล้วก็ เอิมมันลบจนจบเธอหรือจบใช่ไหม
จบเทิร์นจบเทิร์น
ลบสองพันสองพันก็จะเหลือสี่พันตีจีอุนก่อน
เย้ยแตก
จริงควรจะจัดการในที่นี้ก่อน อุ้ย ตกปากคำหยาบ
พูดคำดาบได้ไงเนี่ยแย่จริงๆเลย
คำดาบอะไร
คำดาบ
ผ่านผ่าน
เฮ้ยจบไม่ได้
จบไม่ได้
อ้า
จบไม่ได้ยังไงล่ะ แต่ชาร์จได้ ยังไงล่ะ
เกินไปแล้วเกินไปแล้วผมจะตีคุณยังไงเนี่ยถามจริง
ตีข้าง
โอ้โหไม่ลิงได้ลิงได้ใช่จริงๆคอได้หนึ่งสองสามสี่ห้า
Battle Phase คอได้ ใช่เหรอ
อ่า
หนึ่ง สอง นี่แค่สองเอง
สองบ้าอะไร
มันไม่ติดเอานี้รอด
ตีดหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ามาดูข้างล่าง
อ้าวอย่างนี้มันอยู่ด้านล่างเหรอ
อยู่ด้านล่างเปลี่ยนใหม่แล้ว
ว้า กูก็ลืมมอง
<laughs> มันล็อกมันอยู่ข้างล่าง
ช่างเถอะมันก็ตีกูไม่เข้าอยู่ดี เฮ้ย แต่มันลิงก์ได้
คุณเจอผมเดี๋ยวผมคิดก่อนผมคิดก่อนสี่คิมันก็กาดได้หรอ
เฮ้ย
เอาผมชาร์จแล้วผมชาร์จแล้วกันชาร์จเกตมา
ไม่นะ สิบสองนาทีนะ
เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
Attack Phase Move
อืม มูฟเกิดก่อน อ่ะ
ถามว่าจะใช้เทคคอไหม คอมาเลยดีกว่าแค่สอง ราชัน หมัดแห่งลูกผู้ชายเบอร์โนวาไซส์เป็นส่วนตะกิวมุคุโร่นะ อ่ะ Attack Phase ครับผม สิบสองใช่ไหม
อืม
ลิงก์ตีสิบห้าลิงก์กลางสี่ขี
อบิชิว
อืม
ยกเลิกตี แล้วถ้าจะดรอปมี อาร์ ซี จวนหนึ่ง
อืม ตัวนี้ไม่ทิปเปิล
อืม
สิบห้าสี่ขี
เฮือ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย triple double link
เฮือ มือโน่มากเลยจ้าไม่มีอะไรเลย
กูลงอะไรได้บ้างเนี่ยจะลงไอ้นี่จะลงเทมบุไปเผาหน่อย
ว้า คือคือแบบผมอ่ะ
เกตไม่มีเลยครับทุกคน
ผมไม่มีเกรดเล่น
เกตไม่มีเลยครับทุกคนโอ้ยได้ได้ทานฟอร์มมุคุโร่นี่ถือว่าปาฏิหาริย์นะไหม
แม่งเอ้ยแม่งโดนยำตีไปเทิร์นหนึ่งไม่ได้ทำเลยเลยลงได้แค่เดสทักเตอร์โอเคเดี๋ยวต่อไปแมตช์สองเลยดีกว่า โอเคมาต่อที่แมตช์สองเลยดีกว่า เริ่มแล้วตานี้เอาจริงแล้วนะ
เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
ไม่ยอมแพ้มึงแล้ว
จัดมาดิ
อ่ะเฮ้ยมีเต๋ามีเต๋ามีเต๋า
เอ้ย เฮ้ยเลิกก่อนอีกแล้ว
เฮ้ยคุณได้เริ่มก่อนอีกแล้ว เฮ้ย
อะไรดีวะชัดดอกครับ
ทำไมสวายมันกากจังวะบล็อกใหม่มาบล็อกใหม่มากากจังวะ
เย้ย <laughs> ทำไมสมัยมันกายัง
เด็กเมนกูเลยนุ้ย
เออ อ่ะการร้องภาษาราชันเขา
เฮ้ยคุณเรียงการ์ดวะเนี่ย
ผมไม่ได้เลี้ยงคุณบ้าหรือเปล่า
เรียงการ์ดเหรอ
เฮ้ย สองใบขึ้นมือ เอาอะไรขึ้นดีวะ
เย้ยมาด้วยหมดเลยครับ
ไม่เกินเนาะ ไม่เกินสองใบ ถมดีกว่า ถมมันดีถมแล้วกัน เอาไปนี้ขึ้นมือ สามใบลงหลุม
จีอุนอีกแล้วเหรอ
ลงใต้กล่องใช่จีอุนอีกแล้วยังไงนะ
Fuck man
ปัตตี้คอเอลกิโฮเต้เปิดสามหมาเอานี้หลอดขึ้นมือ
เวทล้วน
เฮ้ยบ้าหรือเปล่าคุณ ที่เหลือนะที่เหลือลงดอก
เฮ้ยแม่งถมได้เยอะจังวะเธอนี่
เฮ้ยมันมีการ์ดช่วยถมไหม
นี่อะไร หนึ่ง สองสามสี่ สี่ใบ
สี่ใบนะครับลุกมาตีได้ฟันเฟส จุกจุก เดี๋ยวดูลงมา อ่ะพอดี
ยังไงครับ
ยังไงครับ จัดเลยดีไหมยังไงดีครับ พี่น้อง
อยากกุรุกุรุกุรุ
จัดหนึ่งเกตครับ เอาเวทสองใบเข้าโซ
แล้วแมตช์นี้มันเคยเจอกันไปแล้วนี่หว่า
เฮ้ยคุณคุณนะ
ใช่ไหม
คุณคุณนะ
เคยเจอกันแล้วนี่หว่า แต่เราอยากลองของใหม่ไงของใหม่มาแล้ว
อยากลองของใหม่จัดมาครับ ก็เปลี่ยนรูปไหมเป็นราชันเขาตัวใหม่
<laughs>
เปลี่ยนรูปไหมเป็นของใหม่
เป็นรูปเป็นรูป
เขาเรียกว่า reuse attack phase
<laughs> เขาเรียกเหลี่ยมคม ลิงก์ไม่ได้ครับ
โอ้ยแซดว่ะสองขีดว่ะ ผ่านผ่านผ่าน
เจ็บจังเลยจอ Short and draw โอ้โห มือ
เน่าเน่าเฟะ
จั่วสองครับ
เน่าเฟะเหลือเกิน
เฮ้ย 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 คอครับ skill โม top สาม ติด dragon หมดนะครับ ชาร์จสาม gauge มันก็ติด dragon หมดแล้ว แล้วก็ คอ อาร์ ซี Darker Servant เด็กแว้นครับ
เดี๋ยว
อัญเชิญเด็กแว้นออกมา ในสภาพตั้งโจมตี Enter the battle phase Servant มี skill ที่จะโจมตีผู้เล่นและ monster ทุกใบพร้อมกันยังไงล่ะ
แบบอาร์ ซี เลยเหรอ
ใช่ เหมือน อาร์ ซี ร่างเก่า โจมตี
การปกป้องของชาวซาน่า
นั่นดิก็ได้
เจนหนึ่งเลื่อนยกเลิกการโจมตี
Counter Hold on
เฮ้ย อะไรวะ
นี่ไม่ต้องไม่ต้องจ่ายเลือดเนาะ ค่า อาร์ ซี
อ่ะเอาวะ
จั่วสอง
เปลี่ยนตัวเฉยเลย
เทคตัวนี้ครับทิ้งมือหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่ง
มีอาซีได้
search อาร์ ซี ร่างแฟนต้าน้ำเขียว ลงมาโดยไม่จ่ายคอร์สยังไงล่ะ
ชอบ ตะกี้กูแฟนต้างุ่นใช่ไหม
ใช่แล้ว
อาซีขายแฟนต้า ลาปกติเป็นน้ำแดง เอ้ยเหี้ยได้ว่ะ
เฮ้ย
แฟนต้า
โจมตีกลางด้วย penetrate
โซกา
ปิงเปียง double attack
โซกา
triple attack to the center
ไอ้เหี้ยตายจริง
เปียงเปียง จุกจุกไป Your move
Draw ชาร์จ and draw
เอ้าลืมตีอ้า
อ้าหนึ่งขีด
ลืมตีมันจะตีข้าง
You move you move
ไอ้แก่มึงรอดได้ยังไงวะ
ไม่รู้ฤทธิ์ไอ้แก่กันแล้ว
ไอ้แก่มึงรอดได้ยังไงมึงลิงชาร์จสองเกตนี่กูปล่อยมันไว้ได้ยังไง กูลืม ก็ยืนข้างดอกกูนึกว่าดอก
พี่
เนี่ยเห็นไหมผมผมไม่ถนัดเพย์แมทนี้เลยอ่ะ
เฉยเลยไอ้สัตว์
เกียวมันมันเป็นเวทฟิวอะมันส่งผลต่อผมอ่ะ
โตดแรกโตดมึง ว้าแย่
เบาๆ โอ้โห เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ ทำไมตั้งใจอ่านเทคจัง
ตั้งใจอ่านตั้งใจอ่าน เล่นไงดีวะเนี่ย
ทำไมตั้งใจอ่านเทคจังจ๊ะนายจ๋า
เออยากว่ะอ๋อได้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 
สุกี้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 แห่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 
สุกี้
อี กิวซังตึดึง
กูชาร์จไปยังวะ
ชาไปแล้วไง
เออ เครียดเครียดกับมือตัวเองจริงๆ
มาสิครับ เทพมังกรมัน เทพมังกรปฐมกาลยังไงล่ะ แล้วมันดาบมาปฐมกาลไม่ใช่เหรอวะ โอเคตัดดีกว่าฮะ มุกไม่ผ่านใช่ไหม
คิดก่อนครับว่าจะลงอะไรดีเครียดเครียดมากเลยมือ
โหตึง
ตึงว่ะตึงว่ะ
ตึงเปรี้ย อีตึงเปรี้ย โอ้ยพี่ทำพูดอะไรคุณจะพูดอะไร
ผมพูดอะไรเนี่ยเนี่ยผมพูดอะไรเขาเนี่ยผมรับไม่ได้ว่ะ
คุณจะพูดอะไรครับ
สิบสอง
คุณ สิบเก้านาทีแล้วนะเด็กรอคนอยู่นะ
ใจเย็นครับผมผมเครียดผมเครียด เล่นตัวนี้ไปกันใจเกตครับ การวัสคอโซ จูน
นั่นคือ
ราชันอสูรแห่พิสดารจูน มีราชันขาวไซส์ลดเนาะเห็นไซส์หนึ่งก็ไซส์ลดเหมือนกัน และนี่เป็นไซส์สอง
นี่ไซส์สองนี่ไซส์ศูนย์
เข้าดอนเหลือไซส์หนึ่งละ เอานับตามออนิลอดกับไซส์หนึ่งนั่งเดิม ทีนี้พลังมันตามตัวที่มีอยู่ก็มีไซส์หนึ่งกับออนิลอดก็บวกไป หกพันเป็นสิบสองก็ตีเข้ามี penetrate
ยกเลิกไม่ได้ใช่ไหม
ยกเลิกไม่ได้มีห้าขีด
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอขี้โกงเปล่า
ใช่ดิ ไม่ได้โกงเพราะกูตีแล้ว <laughs> ห้าขีดยกเลิกไม่ได้ แต่ลดได้นะจ๊ะ
ปล่อย
โดนไปห้าขีดห้า
ห้าคีเนาะกูขี้เกียจคิวเลือด ยังไงก็โดนอยู่ดี
เอ้ย
อ่ะเสิร์ชได้แปะ Cover the flag เฮ้ยนั่นมัน Lost World นี่หว่า
เย้ย
Dragon Dry
มันมันเจนอะไรเจนห้า
เจนห้า
เอ้าไอ้สัส
ก็
ตีทำดอยแล้ววะ
ก็เท่าเดิม <laughs> อ่ะ มอนลงดอก
ต้องเชื่อด้วยเหรอ
จากจากผลของดราก้อนไดดราก้อนไดลงมา
อ๋อ
มอนตาย
ลิงครับสามขีดได้ชาร์จสองเกต
ได้หิมจริงๆ
ใช่วะไม่เล่นนะใช่ใช่แหละ
ยกเลิกการโจมตีและโจการ์ดหนึ่งใบ
เย้ย ไม่เป็นไรจบเธอแล้ว
Draw Charge and Draw เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย อะไรล่ะ
โอ้ยนักกัน
โอ้ย
สี่ห้า
โอ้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 ยคอ
เกินไป
สกิล เปิดท็อปสอง คุณก็เปิดสอง
ทำไมครับคุณจะโม่อะไรผมโอ้มิสลีโอเวอร์เทิร์นโอ้
ต่อจำนวนวันเฮ้ยด่ามาแล้วเหลือ ผมได้ชาร์จสามเกต หนึ่งสองสาม
มาเถอะครับคุณ โถ
เฮนชิน ปิ้ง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 
กาย ไม่กูจัวอีกอืม
เทพมังกรดวงอาทิตย์สีดำกาเอ็น
เจริญละ
แล้วก็ เบทรีเกจ อซีดากาน้ำเขียว เซนเอ้ยมันต้องเซ็นมอนสองใบลงดอกไม่มีใบเดียว
เสกไหมครับ
ขี้เกียจเสก
<laughs> ขี้เกียจเฉยเลย
คารุเอ้ย ยังไงดีวะ แค่นี้แหละ
เอาวะแค่นี้จริงอ่ะ
อืม Battle Phase ทำอะไรไหม
ไม่มีอะไรครับ
โจมตีครับเมื่อโจมตีทำลาย monster ทุกใบ
เทคมันจะเกิดทันปะวะมันบอกว่า ถ้าออมนิลอร์ดจะตายอ่ะเอ๊ะถ้าเพื่อนช่องกลางจะตาย ถ้า monster ใบอื่นในสนามถูกทำลายเอาใบนี้ ลง drop แทนเพื่อให้ทุกใบอยู่บนสนามได้มันบอก monster ใบอื่น ใบเดียวป่ะวะลองอ่านเทคดูเขาดอน มันไม่น่าจะคุ้มตีนเหมือนนะ
มา ใบอื่นมันก็แค่ใบเดียวเปล่าวะ ถูกไหม
อ่ะกู มันจะทันปะวะกดเทคทันปะวะ
ทันทัน
เรามาอะไรพร้อมกันนะ อ่ะกูให้นี่ตาย กันเอลกิโฮเต้ และนี้ก็โซกะ
โซกา จีอุนมึงไปต่อเลยมึงไม่รอดหรอก ลายเวทกันมา มีไหม
ไม่มี
ไม่มีก็จบเทิร์นจัวไม่ได้
เข้าเถิน
จัวไม่ได้
จัวไม่ได้นี่หว่า
จัวไม่ได้ยังไงล่ะ
เล่นเหี้ยอะไรดีวะ
ฉันน่ะ close future ของนายไปแล้วยังไงล่ะ
บ่อย
อย่างนี้เหรอครับร่างเก่าก็ไม่จำเป็นว่าจะกากเสมอไปนะครับ
ข่วย
เฮ้ยอวัยวะเพศชาย นี่คุณปกป้องไอ้แก่แต่ไม่ปกป้องจีอุนที่แก่เหมือนกันงั้นเหรอ อ๋อเพราะเป็นบัดดี้ใช่ไหมล่ะ
อย่าสังเกต โอ้ย การหนึ่งใบเข้าโซ่ ออกมาได้เทมบุ
เย้
ยีเทมบุบอกลงมาทำลายมอนทุกใบบนสนามอีกฝ่าย
เอาเฮ้อ เจ็บจังเลย
แค่นั้นแหละมีเบิ้ลมีสามขี
แล้วมันตีเข้าเหรอ
เฮ้ย
ฮะมีเบิ้ลเนาะ
ได้แล้ว ไม่เข้านี่วะ
มันตีไม่เข้ายังไงล่ะ
กันตีนแพ้ฟานฟานฟาน
ผมน่ะผิดหวังในตัวคุณจริงๆเลย Charge and draw อืม fuck fuck man fuck call
โอ้ไม่ทันอยู่
I pay three gauge เฮนชิน ปิ๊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 
เปลี่ยนที่อะไรหลายรอบ
I draw until my hand is sick card เฮ้ย มาวะ call skill เปิด top สาม สองดิ อ่ะ มึงก็เปิดสอง
เปิดเจอแฟก
โอ้โอ้
อ๋อไม่ได้ช้าหรอกคุณนะ
ได้หนึ่ง gauge and I send it to the drop zone and I call Aussie Dogger Servant
ไทเกอร์มั้งอ่ะ
อันนี้มันเป็นไซส์ศูนย์
อ๋อเหรอ
ถ้ามี อาร์ ซี ในสนาม Skill deactivated. I discard one hand and I get double attack.
เหรอ
Attack all your opponent.
So card
Boom. Your life.
เออโอ้ยจะตายแล้ว
Double attack. ก็แก้แค้นได้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ยี่สิบห้านาที เราจะเอาไงกันต่อ ให้ผู้ชมไปไปนั่งดูกันนะ
ไปนั่งลุ้นกันดีกว่า
ไปนั่งลุ้นกันดีกว่าเนอะเพราะว่าน่าก็ถือว่าผลเสมอไปนะครับ รอบนี้ เป็นไงล่ะ
เอาคืนนะรอบที่แล้วโดนยับเลยจริงๆผมได้ผมได้เอาคืนแล้ว
เฮ้ย รอบที่แล้วโดนจับว่าของผมไม่ขึ้นนะครับ
ใช่ครับพี่น้อง
<sighs> ได้ตบคือรู้สึกรู้สึกโล่งใจกันไม่ทันที ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม TCG grammy มีเพจแล้ว ไป follow ได้ แล้วก็เฟซผมก็ add มาได้ พูดพูดคุยกันได้นะครับ แฟนคลับผมไม่ห่วง ถึงแม้หน้าตาผมก็จะลาวกาวไปหน่อย โอเค บ๊ายบาย ลูกุกู